ห้าสาระนะคะสาระที่หนึ่งเนี่ยก็เอ่อ ยังพบว่า เอส แอล ซี เนี่ย เอส แอล ซี approach เนี่ยมันยังมีพลัง แม้ว่าเออจะอยู่ในสถานการณ์โควิดก็ตามแล้วมันก็กลายเป็นแบบมีพลังยิ่งขึ้นแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนเออกลุ่มเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานที่ไป นะคะ แล้วก็มันยัง ยังยังคือมีพลังมากขึ้น แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ย ที่ที่เออมีการพูดเนาะแล้วก็ซึ่งครั้งที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยตระหนักนักเนี่ยก็คือเอ่อผลกระทบจากปัจจัยภายนอก นะคะเริ่มจากเริ่มจากเอ่อเศรษฐกิจที่มันถดถอย เศรษฐกิจที่มันถดถอยแล้วก็ความสัมพันธ์ของคนในสังคม นะคะ คือที่เคยเอ่ออะไรนะเนืองแน่นก็กลายเป็นเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวหมดเลยนะคะ แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงก็คือ ก็กลับมาอยู่ในครอบครัวนะคะซึ่งเราก็พบว่าจริงๆแล้วเด็กเขาก็อยากที่จะไปโรงเรียนสำหรับบางประเทศที่มันมีการปิดเรียนอย่างประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญมันก็ส่งผลต่อ เอ่อนอกจากเศรษฐกิจความสัมพันธ์ในสังคมความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับการจ้างงานเราจะเห็นว่ามันมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นและหลายอาชีพแบบที่มันมีรายได้ดีๆอ่ะมันก็ เหี่ยวแห้งหายไปเลย อันเนี้ยอาจารย์เขาก็ เอ่อจะพบว่ามันมีธุรกิจเกิดขึ้นอาจารย์ใช้คำว่า big business ก็คือที่เกี่ยวกับการศึกษาเราอ่ะก็คือมันมีการเรียนออนไลน์แล้วก็ค้นแบบ เอ่อการเรียนออนไลน์อะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เลยบอกว่าจะต้องทำให้เอ่อโรงเรียนเนี่ยปรับตัวขนาดใหญ่ โดยเฉพาะ public school นะคะคือจะอยู่แบบเดิมๆไม่ได้แล้วใครพร้อมก็เรียนออนไลน์ใครไม่พร้อมก็เอากระดาษไปอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้นนะคะ แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือสืบเนื่องจากผลกระทบภายนอกที่พูดถึงเนี่ยมันก็จะต้องมีการ ใช้คำว่า Re-innovative Learning ว่าเอ๊ะมันจะเอ่อ มีนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างไรที่สิ่งดีๆที่มันยังมีอยู่เช่นสัมพันธภาพกันเนี่ยยังคงเดิมไว้แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะต้องเป็น collaborative inquiry อะไรเงี้ยโดยเฉพาะในเรื่องของ การเรียนที่ฟังซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ประเด็นที่สี่ก็คือ มันยัง เปลี่ยนคอนเทนต์โดยเฉพาะที่ประเทศเนี่ยจะเป็นประเทศอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เพราะมันมี ปัจจัยภายนอกเกิดขึ้นนะว่าเอ๊ะ learning content มันจะเป็นยังไง Learning content เพื่อให้เกิด skill skill ที่สำคัญที่ยังต้องคงมีก็คือสำหรับ ประเทศที่จะต้องพัฒนาในด้านเศรษฐกิจนำอย่างเงี้ยนะคะก็อย่างเช่นต้องมีความคิดสร้างสรรค์ creativity เนาะจะต้องมีการเอ่อเรียนรู้แบบร่วมมือรวมพลังใช้คำว่า inquiry หรือว่า collaborative learning เนี่ยค่ะก็คือเป็นเป็นสาระสำคัญที่ ที่เอ่อหลังจากฟังแล้วเนี่ยก็ จะต้องเอาไปปรับตัวโดยเฉพาะ public school
ตรงที่พูดถึงเรื่องของ re-innovative learning เนี่ย สิ่งที่อาจารย์พูดอันหนึ่งที่แบบจับใจมากเลยว่า สิ่งที่จะต้อง re-innovative เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ คอมอ่าอะไรคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีอ่ะ มันจะต้องไม่ใช่ tools of teaching แต่มันจะต้องเป็น tools of collaborative inquiry.